Holding by out on the left, simply นั้นก็ทับหิน First she come จะต้องไปด้วยฝัน มีไทยและฉันใน ค่ำคืนนี้
ถ่ายเอา feel ฝนหน่อย
อ๋อฟิวคน ฟุตเทจนะ ขอบคุณครับ อ๋อมันเป็นไฟแดงด้วย
ทำไมรถมาจอดอยู่ตรงนั้น อืม ทำไมกันมาจอดกันอย่างนั้นนะ
ต้องถามคุณตำรวจ
ว่า
อ๋อก็คือไม่อยากเข้าไงรถติด
อย่างนี้ก็ได้ด้วย
โอ้รถเพียบ
โอ้โห
เห็นปะ
ดูดิ
โอ้ย
ทำไมคนเยอะมาก
ปีนี้คนเยอะนะ
เยอะจริง
กองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบก มาจนจำได้แล้วครับ
ยังต้องแลกบัตร
สวัสดีครับผมครับ
ต้องแลกบัตร
ครับผม
คนเยอะไหมครับ โอเค
ขอบคุณครับ
เยอะก็ใช้ได้
พลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐ
ในวันที่ฟ้าใส
ถึงแล้วก็สบายใจ ที่จะร้องโอ้สุด
ลุงก็
เสียงนก
ยอด
ลุงก็เข้าใจสารหานะ
คราวเร สายลมพัดผ่านหน้า อบกวนใจในทุกที
อยู่แบบบ้านเราเลย
แบบนั้นเลยนะ โอ้ทางยาวเลยอุ้ยสวยนะ เห็นด้านเห็นหาดแล้วไม่น่าละ
ในตอนเราเดินทาง หายใจลึก
ขอคนไม่เยอะไปได้
ไม่เจอให้เวลาผ่าน
กลัวจะมาตอนเย็นไม่
ไม่มาแล้วเมาอยู่ในเมืองแล้วว่ายน้ำเล่นน้ำ
ในที่ลับตา
มีแต่มีคนกลางอยู่เต็นท์
มีอะไรนะ
เต็นท์
อ๋ออันนั้นคือเต็นท์ที่เข้ามากางเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแปลว่าแปลว่ามีคนนอนอ่ะคืนเนี้ย
สิ่งไหน
หาดกินรี
โอ้ก็มีหลาย้
โอ มีหลายเต็นท์อยู่นะ
มีหลายเต็นท์รถเยอะอยู่
อันนี้ถือว่าเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้นั่นก็มีตรงนั้นก็มี
เยอะเยอะเยอะอยู่
เยอะอยู่โอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้เต็มเลยพี่ โอ้ไม่เยอะครับดูดิ
ไม่เยอะครับ
แน่นเลยอ่ะ
โอ้ยาวเลยอ่ะ
โอ้โห
คือครื้นอ่ะสนุกอ่ะหรือมุมนู้นมุมเมื่อกี้ขวา ไม่ค่อยมีรถ
ใช่ผมต้องไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ไหว
ไปฝั่งนู้นแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้ว
ห้องน้ำก็ทำใหม่นี่ห้องน้ำเมื่อก่อนยังไม่ทำห้องน้ำ
โอ้เหรอ เนี่ยนะทางทหารนะนะ
ใช่ครับทำห้องน้ำใหม่
เลี้ยวอ่ะ
นี่มาครับส่วนมากบางคนก็มานั่งเล่น
นั่งเล่น
เฮ้ยมุมนี้ก็โล่ง
ได้หมดนะ
ผมต้องดูห้องน้ำแบบ
เนี่ยหน้าห้องน้ำแล้วนะเอาใกล้ห้องน้ำไว้ก่อน
เออ มันมีไฟไว้เนี่ยปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟเหรอเนี่ยนะปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ นี่ไฟไฟนู่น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 ปลั๊กไฟ
ไหน ตรงสีขาวๆนะ
ใช่ครับ
อ๋อมีหาด
เดี๋ยวผมมาดูดูเชิงก่อนยังเชิงก่อน
อย่างเชิง มุมนี้มุมนู้น ไป
Holding eye out on the lake เสียงเพลงนั้นก็ทับทิ้ง เฟอสีคำจะต้องไปด้วยฝัน มีเธอและฉันใน ค่ำคืนนี้ ในท่ามกลางธรรมชาติที่กว้างใหญ่ สายลมพัดทางใจฉันและเธอ เวลาเดินช่วยเราได้สงสาร ความสุข ที่มีแค่เรา ภูเขาที่เราทั้งสองไปขึ้นไป น้ำตกเย็นชมที่เรียกร้องใจ ทุกอย่างก้าวร่วมำมาตรงนี้ กี่นาทีที่ไม่มีที่สิ้นสุด จับมือนำพาไปยังที่ฝัน นั้น เราจะไม่ห่างกันตลอดไป ในคืนที่มีดาวประดับฟ้า โลกนี้มีแค่เธอ และฉัน สายตาที่สบกันมีแสงดาวของเรา ในมุมโลกที่ทั้งสองเราต้องการ เราตามตามเดินทางไปกับสิ่งคู่รัก ความรักที่แท้จริง หล่อหลอมเราแนวนั้น แคมปิ้งใต้ดาว สิ่งที่เราเลือก โลกแห่งนี้เต็มไปด้วยหลายสี เธอคือความสุขที่ฉันค้น หาไกล เราอยู่ด้วยกันตลอดไป
นึกถึงสมัยตอนนั้นนะ ที่ ไปทำสูงกับรูนอ่ะ ไม่กี่ปีเองแบบ แก่เลยอ่ะ
รถเยอะมาก ไม่รู้ไปทำอะไรกัน
รถไปในแสงไกล
เข้าไปไม่มีออก
เสียงหัวเราและความสดใส สองข้างทางเป็นได้วยธรรมชาติ ทุ่งหญ้าเขียวและภูเขาที่สูงชัน มองหาจุดหมายที่มีความสงบ
นี่ไงนี่ไงต้นบุก
แคมปิ้งในคืนเดือนเต็ม
อ๋อเนี่ย
หัวมันอยู่ข้างล่าง
เราจะหาเรื่องราวที่ต้องการสาระ
ต้นบุก
ระหว่างเขียวไปยังมีควันไหม
แถวชุมชนเยอะ
ค่ำคื
โอ้ฟ้าร้องจริง
นที่เต็มไปด้วยดาวเพลิง สำรวจโลกใบใน
พอเข้ามาในนี้เย็นเลย
อยู่ใกล้กัน ลมพัดแม่ตัวเราใบไม้สั่น เสียงร้องไม่โทรคราวโตดูเรายังให้กับทุกที่ที่เห็น
ใช่
กับความสุขก็ที่ไม่มีวันสิ้นสุด หากมีรถโซ
คนไม่ค่อยกล้าเดินอะนะ
จะเข้ามาแต่เราจะไม่หยุดค้นหาความฝัน
เพราะไม่ค่อยมีคนเดิน
ได้ใจที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจเป็นต่อไกลในทุกวัน ยามรุ่งรุนที่ฟ้าสดใส บอกไม่บางรับสางไม่ยับไม่ยักเสียงนกร้องกับยงไม่ใจดับบานเราจะก้าวไปด้วยกันเสมอ ยามเดินทางยังไม่สิ้นสุด เราจะพบเจอเรื่องราวมากมาย เข้ากันกับเรามาชาและความรัก ในที่ที่มีดวงดาวเต็มฟ้า
เหมือนโป่งน้ำ
การเดินทางยังไม่สิ้นสุด เราจะพบเจอเรื่องราวมากมาย ของคำกับธรรมชาติและความรัก รัก แค่คิดที่มีดวงดาว เต็มฟ้า
พอมันเดินอย่างนี้นึกถึงซอมบี้ เวลาดูในหนัง
หมดแล้วมั้ง
ใช่
ตรงนั้นเป็นแหล่งตรงนั้นแอ่งน้ำนั่นนะ
เหมือนเป็นเขาอีกลูกอะ
อืม
ขึ้นไป ถ้าหน้าผาในอันนี้ โอ้ตรงนี้เหมาะแคมป์มากเลย
รอยเท้าเหมือนหมาเหมือน มันก็มาหากินตามแหล่งนะต้นงิ้วนะ เฮ้ยมีคนเขามาไหว้เจ้าป่าด้วยนะ หินต้นงิ้ว ไม่มด ก็แมลงบินแมลงบินอะไรสักอย่างเนี่ย แปลกมากเลย
เหมือนรังเอเลี่ยน
อันนั้นใหญ่มากเลยสัมผัสดิ นิ่มๆ
<laughs> ตัวอ่อนกำลังจะฟัก
นิ่มๆนิ่มๆ นิ่มๆ
ตรงนี้ ช่วงเวลาดีๆกับการที่มีฝนโปรยปลาย ยามบ่าย
เด็กตกปลาเขาปะ
บรรยากาศคือสุดยอด ที่นี่น้ำตกชันตะเถน
Dinner
ดินเนอร์ระหว่างเราสองคนว่า
Dinner at ชันชันตะเถน
<laughs>
Waterfall
เธอบอกให้รอแต่นานแค่ไหน ฉันยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไป ไหน เธอรับคำขอร้อง ฉันไว้ ทุกลา แต่หัวใจฉันยังว่างอยู่หรือเปล่า เธอดูเหมือนจะมีคำตอบในใจ แต่คำพูดนั้นออกมาช้าไป ฉันรออยู่ตรงนี้ตลอดเวลา แค่คำเดียวมันจะยากแค่ไหน เธอบอกให้รอแต่รักเพื่อใคร เธอเก็บหัวใจฉันไว้ใช่ไหม ถ้าหากเธอคิดถึงรัก
เวสป้า ล้านหนึ่ง
แท้บ้าง ตอบมาสักคำว่าเธอรักฉันท้องฟ้ามืดลงทุกนาที แต่เธอเงียบเหมือนไร้ซึ่งไม่ม
เก้าสี่หก เครื่องคริสเตียนีดิออร์โอ้โห
ฉันอยากได้คำสัญญาสักคำไม่ต้องรู้ราวแค่คำจริงใจ
แถมทะเบียน สองกต สอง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 
ความรักคือนาฬิกาที่เปิด
บนเล่น
แต่ฉันรู้สึกเราเริ่มจะเผชิญ เงียบบันเหมือนท้องฟ้าที่สิ้นฝัน ระหว่างรอเธอตอบฉันคนเดียว เธอบอกให้รอแต่รักเพื่อใคร เธอเก็บหัวใจฉันไว้ใช่ไหม ถ้าหากเธอคิดถึงรักแท้บ้าง ตอบมาสักคำว่าเธอรักฉัน เธอบอกให้รอแต่รักเพื่อใคร เธอเก็บหัวใจฉันไว้ใช่ไหม
อ้าว
ถ้าหากเธอคิดถึงรักแท้บ้าง
ใช่
ตอบมาสักคำว่าเธอรักฉัน
นั่งลง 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 นั่ง มีถุงเท้าด้วย
เออมันมีถุงเท้าด้วยนะ
เสียว
สูงส่งดีนะ มันเชื่องไหมเราอ่ะ หนอนผีเสื้อเบลเลอร์เลยดู
อื ม
เนี่ย เช้าน้ำจะใสหน่อยเห็นปลาตัวปลาชัดเลย
ใช่
ตัวนี้มีลายหน่อย
ฝนมันตกด้วย